สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการซี้ซอกแซกนะคะรายการที่จะเป็นเพื่อนซี้พาคุณผู้ฟังไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจกันค่ะ กับดิฉันดุริยาคมขำนะคะจะมาพบกันทุกวันอังคารทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live รับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยทักทายและเสนอแนะรายการกันได้นะคะในช่วงแรกของวันนี้ค่ะซอกแซกพากินนะคะจะชวนไปทำความรู้จักกับ ประวัติความเป็นมาและวัฒนธรรมดั้งเดิมสำหรับอาหารประจำชาติของอเมริกาอย่างแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะ ส่วนช่วงที่สองของวันนี้ค่ะซอกแซกพาเที่ยวนะคะจะไปซอกแซกพิกัดถ่ายรูปสตรีทอาร์ตในกรุงเทพกันค่ะซึ่งเป็นแหล่งรวมความชิคนะคะที่รอให้ไปสำรวจกันเลยละค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงซอกแซกพากินวันนี้ค่ะมารู้จักประวัติและวัฒนธรรมของแฮมเบอร์เกอร์กันนะคะว่ามีต้นกำเนิดมาอย่างไรแล้วก็ทำให้อาหารฟาสต์ฟู้ดชนิดนี้ค่ะเป็นที่นิยมในตลาดอาหารฟาสต์ฟู้ดมาได้นานแสนนานนะคะ สำหรับแฮมเบอร์เกอร์ค่ะมีวิวัฒนาการจากวัฒนธรรมการกินเนื้อบดค่ะก่อนที่จะถูกดัดแปลงจนเป็นอาหารประจำชาติอเมริกานะคะ ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยมองโกเลยค่ะได้นำเนื้อบดหมักเกลือเป็นการถนอมอาหารชั้นเลิศเลยนะคะที่นิยมในการเดินทัพในสมัยนั้นค่ะแล้วได้มีการนำเข้าไปเผยแพร่สู่ประเทศรัสเซียในช่วงขยายอาณานิคมเป็นอาหารโปรตีนหลักที่คนรัสเซียชื่นชอบและมีการดัดแปลงสูตรค่ะ วิธีการดัดแปลงสูตรก็คือการนำเนื้อบดหมักเกลือไปใส่ไข่หอมหัวใหญ่แล้วก็ปรุงด้วยซอสนะคะแล้วก็คลุกให้เข้ากันจนกลายเป็นอาหารชื่อดังอย่างสเต็กทาทาค่ะ แต่ต่อมาค่ะสเต็กทาทาที่แพร่หลายในยุโรปด้วยการค้าขายทางเรือนะคะก็เริ่มต้นจากประเทศเยอรมนีค่ะที่เมืองฮัมบูร์กนะคะเป็นที่แรก ซึ่งก็เมื่อได้ลิ้มลองสเต็กทาทาก็มีการพัฒนาสูตรให้ถูกปากกันยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ก็มีชื่อเรียกกันว่าฮัมบูร์กสเต็กนะคะ แล้วด้วยการนำเนื้อบดนี้ล่ะค่ะไปย่างไปอบทอดนะคะก็กลายเป็นเมนูที่ใครๆก็สามารถที่จะทำกันได้ค่ะ มีรสชาติดีแล้วก็เกิดความนิยมต่อๆกันมาในกลุ่มคนเยอรมันนะคะ เมื่อมีการย้ายถิ่นฐานของคนเยอรมันในช่วงอพยพเข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็มีการนำสูตรอาหารนี้ค่ะไปแพร่ขยายต่อนะคะ จนเป็นต้นกำเนิดของอาหารที่มีชื่อที่เรียกกันว่าแฮมเบอร์เกอร์ ซึ่งเป็นที่นิยมแล้วก็ครองใจคนอเมริกันได้มากที่สุดค่ะ ด้วยการดัดแปลงเมนูนะคะ มีการใส่ขนมปัง ชีส ผัก แล้วก็ซอสต่างๆเพิ่มเข้าไปค่ะ แล้วยังมีการพัฒนาแฮมเบอร์เกอร์ในหลายประเทศทั่วโลกนะคะ จนมีลักษณะพิเศษที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามแต่ละประเทศค่ะ สไตล์ของแฮมเบอร์เกอร์จากแต่ละประเทศก็มีหลากหลายแตกต่างกันไปนะคะ อย่างถ้าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของอเมริกาค่ะ ก็จะนิยมมากที่สุดทั่วโลกค่ะ เนื่องจากว่าทานง่ายถูกปากรสชาติดีนะคะ ส่วนประกอบหลักๆก็จะเป็นเนื้อบดชนิดต่างๆค่ะ แล้วก็ทำการย่างควบคู่ไปกับชีสนะคะ มีผักและซอสต่างๆเป็นส่วนผสม พร้อมกับประกบด้วยขนมปังค่ะ ส่วนแฮมเบอร์เกอร์ของเวียดนามนะคะ ก็จะได้รับการผสมผสานระหว่างอเมริกาและฝรั่งเศสค่ะ จะมีความพิเศษจากตัวแป้งขนมปังที่จะใช้นะคะ ขนมปังก็จะเป็นขนมปังฝรั่งเศสค่ะ นำมาประกอบกับเนื้อบดผักและซอสต่างๆค่ะ ส่วนถ้าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของญี่ปุ่นและเกาหลีนะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่พัฒนาต่อยอดมาจากซูชิค่ะ ซึ่งก็เป็นอาหารประจำของทั้งสองชาตินะคะ โดยการนำข้าวมาประกบกับเนื้อสัตว์ต่างๆค่ะ แล้วก็ประกอบไปด้วยผักและซอสนะคะ ซึ่งมีการต่อยอดมาจากซูชิโร่ค่ะ ส่วนถ้าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของไทยนะคะ ความพิเศษของแฮมเบอร์เกอร์ไทยก็จะได้ไอเดียมาจากของญี่ปุ่นค่ะที่มาพัฒนาต่อนะคะ โดยใช้ข้าวเหนียวเป็นส่วนประกอบหลักแทนแป้งขนมปังค่ะ พร้อมด้วยเนื้อบดชนิดต่างๆในรสชาติแบบไทยๆนะคะ อย่างที่เราได้เห็นกันอย่างเช่นลาบหมูนะคะ หมูย่างไก่ปิ้ง ก็จะมาประกอบกันให้มีลักษณะเหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์ทำให้เปลี่ยนรูปแบบการกินได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และถ้าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของฟิลิปปินส์นะคะ คุณผู้ฟังก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่มีจุดขายโดยใช้เนื้อไส้กรอกของฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ อย่างไส้กรอก ลองกานิซานะคะ ก็จะเป็นโปรตีนหลักค่ะ ก็จะประกอบกับขนมปังนะคะ แล้วก็มีซอสในสไตล์พิเศษของ ฟิลิปปินส์เองนะคะ อย่าง banana ketchup นะคะ แล้วก็มีซอสเผ็ดปรุงรสหลักของชาวฟิลิปปินส์ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งประเทศนะคะ อย่างจีนค่ะ แฮมเบอร์เกอร์ของจีนนะคะ ก็จะถูกเรียกจากชาวยุโรปค่ะ ก็จะทำมาจาก แป้งโหมนะคะ ซึ่งเป็นแป้งสาลีผสมกับยีสต์อบด้วยเตาดินค่ะ ก็ให้มีลักษณะที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็ได้ความหอมจากแป้งเป็นพิเศษค่ะ ส่วนไส้นะคะ ก็มักจะเป็นไส้หมูตุ๋นหรือหมูแดงค่ะ ถึงแม้ว่าแฮมเบอร์เกอร์จะไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากอเมริกานะคะ คุณผู้ฟังแต่ว่าความนิยมในอาหารฟาสต์ฟู้ดค่ะ ก็ยังอยู่ใน list เมนูอาหารอันดับต้นๆของชาวอเมริกันอยู่เรื่อยมาเลยนะคะ ซึ่งจากสถิติของกระทรวงเกษตรของสหรัฐอเมริกานะคะ มีข้อมูลว่าชาวอเมริกันบริโภคแฮมเบอร์เกอร์ สองจุดสี่ ชิ้นต่อวันค่ะ คิดเป็น ห้าหมื่น ล้านชิ้นต่อปีนะคะ ก็ไม่แปลกนักค่ะ ที่แฮมเบอร์เกอร์จะเป็นที่จดจำและกลายเป็นอาหารประจำชาติของประเทศนะคะและจุดขายก็ยังคงขายได้เรื่อยๆในเรื่องของความสะดวกรวดเร็ว รสชาติที่อร่อยถูกปากคนทั่วโลกค่ะ ปัจจุบันก็ถูกนำมาสร้างมูลค่าเพิ่มนะคะ ด้วยวัตถุดิบชั้นเลิศค่ะ กลายเป็นอาหารที่มีการพัฒนามาตรฐานได้ต่อไปนะคะ อย่างไม่รู้จบเลยละค่ะ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วก็มาตรฐานที่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ อาจจะลบคำสบประมาทที่เรียกกันว่าอาหารขยะกันได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะ รับฟังเรื่อง เรื่องเล่านะคะ ของแฮมเบอร์เกอร์กันไปแล้ว ถ้ายังไงวันนี้ก็ลองไปหาแฮมเบอร์เกอร์มาฉลองต้อนรับวันแฮมเบอร์เกอร์ที่จะมาถึงในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้กันดีกว่านะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆทั้งหมดนี้ค่ะ จาก ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ คุณผู้ฟังกับซอกแซกพาเที่ยวค่ะ วันนี้นะคะ คุณผู้ฟังท่านใดค่ะ ที่เป็นสายเสพงานอาร์ตนะคะ ก็น่าจะคุ้นกับชื่อของสตรีทอาร์ตกันค่ะ สตรีทอาร์ตเป็นผลงานการคิดและสร้างสรรค์รูปกราฟฟิตี้หรือภาพการ์ตูนของเหล่าศิลปินนะคะ ให้ออกมาเป็นลวดลายรูปต่างๆ มีสีสันสวยงามอยู่ตามผนังตึกรามบ้านช่องนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นกำแพงริมทางเท้าหรือพื้นที่สาธารณะทั่วไปที่พบเห็นกันได้นะคะ แต่ละผลงานค่ะ คุณผู้ฟังจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต อัตลักษณ์ความเป็นอยู่ของผู้คนในสถานที่นั้นๆค่ะ หรือบางครั้งนะคะ ก็จะเพื่อสร้างสีสันความสดใสให้กับพื้นที่กระตุ้นความสนใจนักท่องเที่ยว ให้มาถ่ายรูปสวยๆ อัพลงโซเชียลกันนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้ก็มี ข้อมูลนะคะ มาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังกันค่ะ สำหรับ สิบ พิกัดถ่ายรูปสตรีทอาร์ตในกรุงเทพนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็สะพายกล้องนะคะ หรือว่าทุกวันนี้อาจจะเรียกว่าสะพายกล้องก็ไม่จำเป็นแล้ว เพราะเราใช้มือถือกันได้นะคะ เอาเป็นว่า ถ้าพร้อมกันแล้วก็สวมรองเท้าค่ะ พกหน้ากากอนามัยนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์กันสักนิดในทุกวันนี้นะคะ แล้วออกไปถ่ายรูปสตรีทอาร์ตกันได้เลยค่ะ ที่แรกนะคะก็คือที่สวนเฉลิมหล้าค่ะ เป็นพิกัดแรกเริ่มเลยนะคะ อยู่ใจกลางเมืองกรุงกันค่ะ อยู่แถวย่านราชเทวีนะคะ เป็นสวนสาธารณะที่มีพื้นที่สำหรับเปิดโอกาสให้เหล่าศิลปินกราฟฟิตี้ค่ะ มาแสดงผลงานนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ ผ่านภาพวาดทั้งแบบการ์ตูนและกราฟิกสีสันสวยงามค่ะ มีมุมถ่ายรูปมากมายนะคะ การเดินทางก็ง่ายค่ะ สะดวกสบาย เพราะสามารถที่จะนั่ง บี ที เอส ไปลงที่สถานีรถไฟฟ้าราชเทวี แล้วออกทางออกที่สองก็ถึงเลยค่ะ ถัดไปนะคะ ไปตรงสวนเฉลิมหล้าแล้วก็เดินต่อไปอีกสักนิดค่ะ ตรงที่สะพานหัวช้างนะคะ เดินข้ามถนนมานะคะ มาที่ท่าเรือริมคลองแสนแสบค่ะ คุณผู้ฟังก็จะเจอกับสตรีทอาร์ตริมคลองค่ะ มีอยู่ทั้งสองข้างฝั่งคลองเลยนะคะ กินระยะทางประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย เมตรได้ค่ะ จุดนี้นะคะ แนะนำว่าถ้าเป็นช่วงเช้าๆ หรือไม่ก็เย็นไปเลยจะดีกว่านะคะ เพราะแดดจะได้ไม่ร้อนมากในช่วงนี้ค่ะส่วนที่ถัดไปนะคะ แห่งที่สามค่ะ ก็ยังอยู่ในย่านไม่ไกลกันนะคะ ก็คือจุฬาอาร์ตทาวน์ค่ะ กับโครงการนะคะ จุฬาอาร์ตทาวน์ก็เป็นความร่วมมือระหว่างคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ รวมไปถึง Facebook Page เอ ที เอ็ม Spray นะคะ และบริษัทอุไรพาณิชย์จำกัดค่ะ พัฒนาหนึ่งในโครงการของ ซี ยู Art โฟร์ ซี นะคะ ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อการขับเคลื่อนกิจกรรมระหว่างนิสิตอาจารย์ศิลปินและบุคลากรกับหน่วยงานภายนอกค่ะ ซึ่งใช้ศิลปะสตรีทอาร์ตนี่แหละค่ะ เป็นสื่อสร้างสรรค์และสร้างความสุขนะคะ ในชุมชนบริเวณพื้นที่รอบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในย่านของสามย่านนะคะ สวนหลวงแล้วก็สยามสแควร์ค่ะ ชอบย่านไหนนะคะ หรือว่าถ้ามีเวลาเยอะก็เดินชมทั้งสามย่านได้ค่ะ เพราะอยู่ในจุดที่ใกล้ๆกันหมดนะคะ ส่วนสตรีทอาร์ตแห่งที่สี่ค่ะ ก็ไปย่านคลองยานนาวากันค่ะ สำหรับที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือเช่นเดียวกันนะคะ ระหว่างสำนักงานเขตสาทรค่ะ แล้วก็ เฟซบุ๊ก Page เอ ที เอ็ม Spray นะคะ บริษัทอุไรพาณิชย์ค่ะ กับโครงการศิลปะริมคลองนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็สร้างแลนด์มาร์คนะคะ แนวสตรีทแห่งใหม่ขึ้นมา รวมถึงมีการปรับภูมิทัศน์ในชุมชนสาทรให้สวยงามน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ ตรงย่านนี้ก็จะมีผลงานภาพวาดนะคะ ทั้งศิลปินร่วมสมัย ศิลปินกราฟฟิตี้ระดับแนวหน้าของไทยค่ะ ก็จะมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังริมคลองยานนาวานะคะ ไปเช็คอินถ่ายรูปกันได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนแห่งที่ห้านะคะ ไปอีกนิดนึงก็อยู่ในย่านเจริญกรุง สามสิบสอง ค่ะ ก็ถือว่าเป็นซอยแห่งสตรีทอาร์ตในกรุงเทพอย่างแท้จริงเลยนะคะ พอทุกครั้งที่พูดถึงศิลปะข้างถนนค่ะ ที่นี่ก็จะเป็น จะต้องเป็นจุดที่ต้องมาร์กไว้เสมอเลยค่ะ เพราะทั้งสองข้างทางนะคะ ในซอยจะมีรูปกราฟฟิตี้สวยๆเต็มพื้นที่เลยค่ะ แล้วอาจจะมีเป็นความดิบๆสมจริงนะคะ รวมไปถึงว่ามีร้านค้า มีรถเข้าออกการใช้ชีวิตของคนที่อาศัยในชุมชนจริงๆค่ะ ซึ่งถ้าไปถึงตรงเจริญกรุง สามสิบสอง แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่ในซอยนี้เท่านั้นนะคะตามซอกซอยต่างๆในย่านนั้นค่ะ อย่างเช่นเจริญกรุง สามสิบสี่ นะคะ Warehouse สามสิบ ไปจนถึงปากซอยเจริญกรุง ยี่สิบแปด เลยทีเดียวนะคะ เดินเรื่อยๆค่ะ เก็บบรรยากาศ เก็บผลงานศิลปะกันได้ค่ะ ส่วนสตรีทอาร์ตแห่งที่หกที่จะแนะนำว่าต้องไปนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชุมชนเก่าที่มีเสน่ห์ค่ะ นั่นคือในย่านของตลาดน้อยค่ะ คุณผู้ฟัง ก็จะมีสถาปัตยกรรมเก่าแก่นะคะ ทั้งของไทยและจีนค่ะ ที่น่าค้นหาน่าสนใจมากๆนะคะ ในชุมชนก็มีร้านอาหารอร่อยๆ ราคาถูกหลายร้านด้วยนะคะ เดินเข้าไปในซอยทางเข้าศาลเจ้าโรงเกือกค่ะ ก็ก็จะเจอกับสตรีทอาร์ตเลยนะคะ กระจายอยู่ตามจุดต่างๆทั่วชุมชนเลยล่ะค่ะ ถ้ามีเวลาก็เดินสำรวจกันดูได้ค่ะ จุดนี้ค่ะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะทะลุออกไปถึงถนนทรงวาด สำเพ็งและเยาวราชได้อีกด้วยนะคะ ส่วนที่ที่เจ็ดค่ะ ที่จะแนะนำนะคะ ให้ไปถ่ายรูปชิคๆกันก็คือใน ในย่านของคลององอ่างค่ะเป็นโครงการศิลปะข้างถนนนะคะ ที่เกิดขึ้นจากกรุงเทพมหานครนะคะ รวมไปถึง เฟซบุ๊กเพจนะคะ เอ ที เอ็ม Spray และบริษัทอุไรพาณิชย์จำกัดเช่นเดียวกันนะคะ มีการวาดสตรีทอาร์ตบริเวณกำแพงทางทางเดินริมคลองนะคะ ช่วงสะพานภานุพันธ์ถึงสะพานดำรงสถิตค่ะ จุดนี้ก็จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศนะคะ ให้มาเที่ยวชมบนเกาะรัตนโกสินทร์ต่อได้นะคะ ตรงบริเวณย่านคลองโอ่งอ่างก็มีการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีงานศิลปะส่วนใหญ่ก็จะสะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชุมชนค่ะ มีภาพของศิลปินร่วมสมัยนะคะ ศิลปินกราฟฟิตี้ แล้วก็เป็นศิลปินสตรีทอาร์ตระดับแนวหน้าของไทยค่ะ สร้างสรรค์ผลงานอยู่ในย่านนี้ค่ะ ถัดมานะคะในสตรีทอาร์ตสำหรับแห่งที่แปดค่ะ ก็คือหลง หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะคะ ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่รวบรวมศิลปะวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ไทยจีนเอาไว้ครบถ้วนเลยนะคะ ให้ได้ไปย้อนรำลึกถึงความหลังกันค่ะ คนรุ่นใหม่ก็จะได้ไปเรียนรู้เรื่องราวในอดีตนะคะ คุณผู้ฟังท่านใดชื่นชอบงานศิลปะแนวจีนก็แนะนำว่าให้ไปที่หลงหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าค่ะ มีทั้งรูปวาดบนกำแพงน่ารักน่ารักนะคะ รูปปั้นงานเพ้นท์ต่างๆ และบางครั้งก็จะมีนิทรรศการงานศิลป์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็มีศาลเจ้านะคะ ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการขอพรด้านความมั่งคั่งและพลังอำนาจนะคะ ไปกราบไหว้สักการะกันได้ค่ะ ต่อมานะคะ แห่งที่เก้าค่ะ สำหรับสตรีทอาร์ตก็คือที่พิพิธบางลำพูค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นที่ที่สำนักทรัพย์สินมีค่าของแผ่นดินกรมธนารักษ์นะคะ ได้ร่วมมือกับพิพิธบางลำพูค่ะ รวมไปถึง Facebook Page เอ ที เอ็ม Spray แล้วก็ประชาคมบางลำพูนะคะ สร้างโครงการพิพิธบางลำพูสตรีทอาร์ตขึ้นมาค่ะ ก็จะได้ถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่ภูมิปัญญาและศิลปะวัฒนธรรมของชุมชนบางลำพูนะคะ อยู่ตามบริเวณกำแพงรอบๆชุมชนค่ะ คุณผู้ฟังก็ไปชื่นชมความสวยงามกันได้นะคะ เยี่ยมชมหรือถ่ายภาพกันได้ค่ะและที่สุดท้ายนะคะ ที่จะแนะนำสำหรับใครที่ชอบสตรีทอาร์ตต้องไปที่สถานีรถไฟฟ้าบางหว้าค่ะ ก็จะมีงานกราฟฟิตี้นะคะ ศิลปะบนกำแพงเลียบคลองภาษีเจริญใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าบางหว้าค่ะ แต่อาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าในช่วงที่เปิดตัวมาก็อาจจะเจอกับช่วงของการล็อกดาวน์เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปีนั้นนะคะโครงการนี้ค่ะเป็นความร่วมมือระหว่างเขตภาษีเจริญและสมาคมศิลปะข้างถนนนะคะ ที่ปรับภูมิทัศน์พื้นที่บริเวณชุมชนนะคะ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งบนกำแพงแล้วก็ต่อหม้อรถไฟฟ้าด้วยค่ะ มีภาพสวยงามหลายๆภาพเลยนะคะ คุณผู้ฟังท่านใดผ่านไปในย่านนั้นก็แวะกันได้ค่ะ ก็เป็นสิบแห่งนะคะ สิบพิกัดของ สตรีทอาร์ต ค่ะ ที่เป็นผลงานนะคะของศิลปินหลายๆท่านค่ะ ที่มีอยู่มากมายกระจายอยู่ตามสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครนะคะ ที่แนะนำกันในวันนี้อาจจะเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ถ้ายังไงคุณผู้ฟังมีเวลาว่างช่วงไหนไปเดินเล่นเที่ยวชม ถ่ายรูปอัพโซเชียลกันได้นะคะ หรือว่าแนะนำกันมาได้เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนี้ค่ะ จากกระปุก ดอทคอม ค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้รายการซี้ซอกแซกนะคะ รายการที่จะเป็นเพื่อนซีพาคุณผู้ฟังค่ะไปซอกแซกเรื่องราวของของกินและสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วละค่ะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะกลับมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆกันได้ใหม่ค่ะ ทุกวันอังคาร ทางสถานีวิทยุออนไลน์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ รับฟังผ่านทาง YouTube และ Facebook RMUTP Live กันได้ค่ะและสามารถที่จะเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พูดคุยทักทาย และเสนอแนะรายการกันได้นะคะ วันนี้ดิฉันดุริยางค์คมขำต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ